เฮ้ยดีบ๊อบฉันมีของเล่นให้นายนะ
ของเองเหรอ
ไปข้ามมันมาแล้ว
ไอ้ของเล่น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  มานี่เลยมานี่กูจะกัดมึงกูจะกัดมึงมานี่
<laughs>
อะ เสียงอะไรวะเฮ้ยโอ้ยเกือบฉี่ราดไปแล้วจ้าเอาจ้าเอาจ้าเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยไอ้รถคันนี้มันส่งเสียงออกมาด้วยแหละ เฮ้ยน่าสงสัยเหลือเกินนะเนี่ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวันนี้มนุษย์ให้อาหารน้อยมากเลย ตามมาทำไมเล่าให้อาหารก็น้อยเครียด ไปแล้วไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้อาหารก็ให้น้อยน้อย
เอ้ยขันจังเลยเป็นขี้กากปะเนี่ย จะ มึงเกาแค่นี้มึงไม่ต้องเกาให้กูหรอกแม่งเฮ้ยสไลด์มาแล้วอุ้ย กูไม่เป็นไรมนุษย์ <laughs> เป็นไง แต่ว่ากูจะกลับมาเล่นใหม่แต่กูไม่กล้าเล่นแล้วไอ้กระโดดจากกระจาพนมไปละ ฮะ จะเข้ามาไหม ไม่เข้ามาประตูปิดนะ โอเคประตูปิดแล้วอย่ามาอยู่กับกูนะถ้างั้น
โอ้เจ้านายเจ้านายจะเล่นน้ำเหรอแล้วก็โดนพร้อมกันไปเล่นเจ้านายอ๋อเจ้านายหลอกกู
ฮะ มาเล่นลูกโป่งเหรอ ขอเล่นด้วยหน่อย ตีมาตีมาทางนี้เสือมาทางนี้นี่แหละ <laughs> เฮ้ยได้เวลาเอาอาหารให้แมวแล้ว เปิดประตูออกมาโอ้หิมะเยอะจังเลยอ่ะ เจอรี่มากินข้าวแล้วลูก มาแล้วจ้า เฮ้ยทำอะไรกันวะ โอ๊ย กูก็มีส่วนร่วมด้วยสินะเฮ้ยเดี๋ยวกูจะโดดลงไปตรงนี้นะทำไมดูสูงๆวะเดี๋ยวสองสามจะ ตะคิว กูอยากกลับบ้าน พากูมาหาหมอทำไม พากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้กูไม่อยากฉีดยากูไม่อยากโดนฉีดยา
เฮ้ยว่าไงน้องสาวเดินอะไรแต่
เดี๋ยวนี้วะ
แถวนี้อ่ะเฮ้ยมันเอาอ่ะพี่มันเอามาลูกพี่จัดมันเลยวะว่าไงว่าไงนี่นายกล้าดียังไงที่จะมาเห่าฉันฉันให้อาหารแกทุกวันและแกมาทำอย่างนี้กับฉันแกไม่ได้รู้คุณรู้ไหม
เอาไว้เอาสักกล่องไว้อย่ามายุ่งกับกู
ว่าหรือว่าจะเอา
เฮ้ยตรงนี้มันก็นอนสบายนะมนุษย์ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยขากูไม่ถึงกูไม่อยากมีซิกแพค ช่วยกูด้วยกูจะตกแล้วมนุษย์
ขณะที่ผมกำลังทำงานอยู่และผมจะหยิบชิ้นสำคัญมาจะ
มึงจะหยิบอะไรของกูไปฮะ เฮ้ยลูกบอลลอยมาแล้วตะคุบไอ้ไม่ได้เอา
ได้พาอะไรอยากทำอย่างนี้บ้างจังนี่เลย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  ไม่มานะโอ้โหตื่นทันทีเมื่อกี้เห็นฝันเห็นประยุทธ์ด้วยเหรอ โอ้นี่เลยข้างนอกแล้ว มันเย็นกลับเข้าบ้านดีกว่า ใจจริงก็จะออกไปเล่นแต่ว่ามันหนาวอ่ะ
เอ้ยขาโต๊ะนี่น่าอร่อยจังเลยนะยำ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 อร่อยไหมเพื่อนรสชาติเค็มๆนะเพื่อนนะเฮ้ยจะไล่กูทำไมเลยฮะขอให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวดูดีมีระดับแล้วก็รักกันตลอดไปยาวนานตลอดปีมีลูกหลานดกเต็มบ้านเต็มเมืองนะฮู้กระโดดสนุกจังเลย กระโดดมาทีไปวู้คิดว่ามันใหญ่นักเหรอเอากูมา
อะไร
ไงไงเอาไงท้องไงท้องเกือบตายไปแล้วกู
นี่นะนี่นะ
เหนียว เฮ้ย มันต้องเป็นผีแน่ๆ เฮ้ย อยากกินข้าวเอาข้าวไปกินเอาให้กินในกองแค่ออกไปกินไม่ได้เลยอ่ะอยากกินอยากกินอยู่ต่อหน้าแต่แท้ก็กินไม่ได้นะมันนอนอยากกินอ่ะอยากกินเอามาให้กินนะเฮ้ยน่าเบื่อจังเลยไม่มีอะไรทำเอาเต่าสองตัวตรงนั้นเหรอ <laughs> ลงไปเลยมึงเอาอีกตัวหนึ่งลงไปเลย <laughs> ตรงนี้กูจองไว้อย่าขึ้นมาทิ้นกูนะเฮ้ยหิวจังเลยไอ้มนุษย์มันมาเที่ยวเหรอเฮ้ยน้ำมันอาหารในถ้วย เสร็จกูละกูไม่เอาแค่2 เม็ดแน่กูขอกูเถอะนะถ้าทั้งวันมึงมีมึงคนเดียวแล้วมาดูกูโอเคกูได้ละ เฮ้ยในรูมันมีอะไรวะหนอนหรือเปล่านะฮัลโหลเพื่อนหายไปไหนแล้วอะ เมื่อกี้ยังเห็นโผล่ออกมาเลยเฮ้ยโผล่มาอีกดิเอ้ยนอนเพิ่งตื่นบิดขี้เกียจหน่อย เอาจ้าจ้า
เอามาดิเอามาดิอย่าแย่งฉันเอามาดิเอามาดิเอามาดิแย่งกูดิไม่เอาไหน
โอ้พ่อนั่นมันสาวนี่นะโอ้ว้าวสวยจังเลยพ่อ เอากูเดินชนเสาแล้วเนี่ย น้ำอ๋อได้ใส่หัวหมดแล้วน้ำน้ำน้ำกินในถ้วยก็ไม่ได้พี่กินอยู่น้ำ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 อะไรเลอะหน้าเขาหมดแล้วเขาต้องได้ยาเองเลยไง มีถ้วยเดียว เฮ้ย ชูนิ้วกลางใส่แบบนี้เขาไม่ทำอะไรนะแต่
หยุดได้แล้วหยุดได้แล้วอย่าทำอย่าโอ้
เฮ้ยเพื่อนมึงจะไปไหนมึงกลัวกูทำไมกูใส่แค่หมวกยูนิคอร์นเฉยๆกูจะเป็นยูนิคอร์นเพื่อนเพื่อนมึงอย่าหนีกูเพื่อนกูไม่มีเพื่อนเลยเพื่อนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแบบอ่ะ มึงเอาสักกูเด้งมาตรงนี้เลยนะ เกือบไปแล้วกู
เข้าบ้านดีกว่าอุ้ยเจ้าเป็ดโถ่เอ้ยหนีไปจะเข้าบ้านเนี่ยขวางทางอยู่ด้วย
เฮ้ย เจ้านายกลับมาบ้านแล้วซื้ออาหารมาด้วย เจ้านายครับผมรอตั้งนานเลย อาหารของผมใช่มาเอาให้กินด้วย
โอ้เจ้านายจะทำอะไรอ่ะโอ้ยเล่นสไลเดอร์เหรอโอ้ไปเลยของชอบโอ้เย่ เอาอีกเอาอีก
เฮ้ยอยู่ดีๆกูก็อยากจะเป็นชาวร็อก เจ้านายข้าผมมาแล้วค่ะผมเพิ่งไปขี้มาเมื่อกี้นี่ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอนานไหมจ๊ะ <laughs> ถึงจะอ้วนแต่ก็วิ่งเร็วนะเฮ้ยกูกลายเป็นแมวจานดาวเทียมไปแล้วเพื่อนช่วยกูด้วย กูก็ไม่ต่างอะไรจากมึงหรอกมึงดูกูดิ เบิดคำสิว่า เอ้ย ในคลิปมันนวดกันอยากจะนวดบ้าง <laughs> ซ้อมไว้ซ้อมไว้เฮ้ยมาแล้วจ้ะเจ๊มาจ่ายตลาดจ้ะเฮ้ยมีกระดูกสักชิ้นไหมอยากซื้อกระดูกสัก200-300ฝากลูกอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว ตีลังกาไปจาพนมเลยกู เจ็บสิไอ้นั่นมันอะไรวะน่ากินจังเลยไง เย็น เย็นเย็นเย็นปากมากเลย
Why is it spicy?
กระดาษกล่องตัวนี้มันหายไปนะคะ และเราก็รู้ว่าใครเอาไป แมวของฉันไง <laughs> โอ้ เฮ้ยในนี้มันออกกำลังกายได้นะเพื่อนมึงเข้ามาไหมเฮ้ยมึงเล่นคนเดียวเลยไม่เข้ามาก็เสียดายแย่นะฉันกำลังลดความอ้วนอยู่อะ <laughs> โอ้โหมันเฮ้ยไอเปียโนนี่มันเล่นยังไงวะ
โอ้ เล่นเก่งดีนี่
เล่นไม่เป็นเลย
เล่นอีกสิ
เล่นไม่เป็นแม่
เอาทำไมเล่นไม่เป็นล่ะ
หาครูพิเศษมาสอนให้หนูสิหนูจะเล่นให้ดู
ครูพิเศษเหรอ
ใช่
ลูกก็เล่นเก่งอยู่แล้วนี่นา
ไม่กูต้องการครู วิ่งมาแล้วแล้วก็ใช้อุมือตบไปแล้วเว้ยเนียนจัดจัด <laughs>
อย่าทำแบบนั้นกับโซฟารู้ไหมโอเคนายทำอยู่ที่กล่องนี่ห้ามไปทำโซฟาไหนลองทำดูสิ เออนั่นแหละ ดีดีหัดเอาไว้เข้าใจไหม
แม่งดูกูจังเลยเดี๋ยวกูทำให้ดูนี่เป็นไงกูก็ทำได้ไม่ต้องสอนกูหรอก
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับคลิปนี้ไม่มีไอเครดิตนะ